อ้าว โอ้ขุด <laughs> มีที่เล่นเลย ขุดลอกราง ขุดคลองไส้ไก่ ไปดูลำไย แป๊กแป๊กมาดูลำไยกันมาลำไยออกแล้วเร็ว
เยอะนะกำลังออกช่อนี้
เจอน้อยหนาก่อน อืมน้อยหนาก็กำลังออก โอ้ลำไยโอ้ปีนี้ลูกใหญ่กว่าทุกปีเลย
หวานด้วย
ใช่ ต้นนี้จะหวาน บ้านมีอยู่ต้นหนึ่ง เออปีนี้ลูกใหญ่ ปีที่แล้วลูกเล็กนิดนึง เยอะด้วย พอบอกเยอะด้วยหาไม่เจอเลย มันขึ้นแถบนี้
อยู่บนหลังคานู่น
อืม
ด้านนู้นกำลังออกช่อริมนู้นออกช่อ
อยู่อยู่ อยู่บนหลังคา อยู่บนหลังคาเยอะเลย ลำไย หวานหวาน ยังไม่สุก
ริมนี้ออกช่อ เรียกหรือเปล่า
ดูน้อยหนาต่อ โอ้น้อยหนาน้อยหนาดกเลย น้อยหนามันเขียว มองไม่ค่อยเห็น น้อยหนาก็มีหลายลูกเลย
เนี่ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะเลย
น้อยหนาก็เยอะ น้อยหนาก็เยอะลำไยก็มี นี่เด็ดมามันกินได้แล้วไง
กินได้แล้ว
หวานด้วย ปีที่แล้วลูกน้อยกว่านี้มันไม่เขียวจัง <laughs>
แก่แล้ว
กินได้แล้ว เขียวๆก็หวานบ้านเนี้ย <laughs>
ใครบอกเขียวมันแก่แล้ว
แก่แล้ว กินได้แล้ว เออ นับปีมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อันนี้ตะขบ ตะขบก็กำลังออกลูก ตะขบกินได้หวาน แต่กำลังออกลูก ลูกตะขบ ลูกตะขบ ไม่ชัดเลย ไม่เจอ น้อยหนามีหลายต้น ลาออกมาพร้อมกันกินไม่ทัน อันนี้ลูกยอ หาดูยากแล้วลูกยอ ลูกยอเวลาสุกแล้วจะรสชาติเผ็ดๆพี่แบ๊กกลับมาเร็วๆมาแม่กลับแล้ว พี่แบ๊กกลับบ้านเดี๋ยวงูกัด มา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  กลับกลับกลับตามแม่มา มามามาแล้วไป กลับนะแม่กลับมานะ มาพี่แบ๊กแม่กลับมานะ